สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องเกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้ก็มา อัปเดตลิ้นจี่นอนพอหนึ่งพี่น้อง รุ่นแรกพี่น้อง เริ่มติดหน่วยหน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง ปีนี้อากาศยอมรับว่าอากาศเปลี่ยนอย่างหนักพี่น้อง ลิ้นจี่ต้นหนึ่งมีอยู่สามรุ่นครับนี่ครับ รุ่นหนึ่ง นี่ครับรุ่นหนึ่งเป็นนี่กำลังดอกบานนี่ครับ แล้วก็ อากาศเปลี่ยนพี่น้อง มีผลแตกครับ ผลแตกเกิดจากหนอนเจาะ หรืออากาศบางครั้งก็อาจอากาศแปรปรวนพี่น้องเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน นี่ครับลูกแตก ปีนี้ก็ ก็ถือว่า ดก สมบูรณ์ เป็นบางต้นพี่น้อง ตอนนั้นรอ รอการออกดอกกะบ่ทันได้ออกพี่น้องก็ ถือว่าปีนี้เบิดฤดูการออกดอกแล้วก็ ยอมรับว่าอากาศเปลี่ยน ลิ้นจี่ก็เปลี่ยนพี่น้อง การสะสมตาดอกมาดีแต่ว่าอากาศ ร้อนหนาวแล้วก็ร้อนแล้วก็หนาวอากาศเปลี่ยนเฮาก็ถือนี่ครับรุ่นแรกได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ถือว่าก็ยังพอมีได้กินพอมีได้ขายอยู่ก็บ่ถึงกับหลายพี่น้อง ครับ ประมาณนี้พี่น้อง จากนี้ไปก็ ไผมีลิ้นจี่ ก็เริ่มให้น้ำพี่น้องเริ่มให้น้ำนี่ครับให้น้ำแบบมีความชื้นประมาณนี้พี่น้องนี่ครับ ดินให้มีความชื้นประมาณนี้ เรียกว่ากำติดพี่น้อง กำแล้วติดถือว่ามีความชื้นพอเหมาะพี่น้อง ก็ ต้นใดที่มันร่วง หน่วยใดที่ร่วงเนี่ย ผิวจะแตกแบบนี้พี่น้องผิวแตกก็ ก็บ่เป็นหยังก็ให้ยาฆ่าแมลงพวก ยาฆ่าแมลงพวกไอ้ยาเซบิน คาร์บอริวนี่ก็พี่น้อง ฆ่าหนอนเจาะหน่วยแล้วส่วนนี้ก็มันดูแลการให้น้ำก็สม่ำเสมอจักหน่อยพี่น้องนี่ก็ก็ถือว่า ติดหน่วยแล้วพี่น้องก็แล้วนี่ก็ให้ ปุ๋ยเกตสิบห้าห้าสามห้าพี่น้องเริ่ม บวกแคลเซียมโบรอนแคลเซียมโบรอนนี่ซอยหยังซอยให้ขัวเหนียวพี่น้องการขยายเปลือกให้ดี ไผมีลิ้นจี่ประมาณใส่เท่านี้ก็เริ่มฉีดแคลเซียมโบรอนเลยนะครับปุ๋ยเกตกะสิบห้าห้าสามห้าพี่น้อง อย่าลืมขาดแคลเซียมโบรอนนะครับหันห้องวัดฉีดก็หน่วยสิผิวสิบาง แล้วก็การให้น้ำก็ต้องให้สม่ำเสมอ ดินมีความชุ่มชื้น ครับผมก็รุ่น รุ่นที่เขาจะออกดอกรุ่นนี้ก็ถือว่าลาแล้วพี่น้องปีนี้ก็วันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดแล้วก็ เขาก็รอเตรียมเตรียมรอบหน้าพี่น้องเพราะพี่ยอมรับอากาศแปรปรวนเขาก็ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับเนาะการเฮ็ดไม้ผลทุกอย่างมีความเสี่ยงเขาต้องกันไว้ ปลูกพืชหลากหลายครับนี่ครับตัวนี้ใบเขียวใบเข้ม ใบงาม กดจนใบนี่ครับ กดจนใบท้องใบแห้งไปเนาะเขากดปุ๋ย ใส่ปุ๋ยสะสมตะดอกศูนย์ห้าสิบสองสามสี่ใส่หลายปานนี้ก็คือเก่าพี่น้องก็หัน เฮาใส่ไปแล้วความชื้นบ่เหมาะอากาศความเย็นบ่เหมาะความอากาศหนาวบ่ดน หนาวสองสามมื้อหายก็สิได้ประมาณนี้ก็ก็ถือว่าตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่าก็ยังไข่ก็ รอบหน้า เฮาก็เริ่มให้ปุ๋ยกันใหม่พี่น้องตั้งลำใหม่ก็บ่เสียหายพี่น้องขอให้มีต้นพันธุ์ที่แข็งแรงอยู่ให้เฮาอยู่อยู่ ก็ ก็รอประมาณนั้นพี่น้องก็นี่ก็ให้น้ำทำมันเสมอได้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฉีด แคลเซียมโบรอน ยาฆ่าแมลงยากาล่าผสมกันพี่น้องยาฆ่าแมลงที่ดีที่สุดก็ ซัลเฟอร์เมทินสามสิบห้าพี่น้อง ชื่อการค้าคือบล็อกทินพี่น้อง เหมาะสมฆ่าหนอนจอขัวครับผม บล็อกทินครับพี่น้องซัลเฟอร์เมทินสามสิบห้า นี่ครับประมาณนี้นะครับผม เริ่มติดหน่วยแล้วครับผมสวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง